ทักทายง่ายๆ สไตล์ฝรั่งไม่มีเมล็ด สวัสดีครับ ชาวต่างชาติที่สำรองห้องล่วงหน้าก่อนเข้าพักในโรงแรม มักจะพูดว่าอย่างไรครับ เขามักจะใช้คำใดคำหนึ่งในสองคำนี้ครับ คือ reserve หรือ book ครับ reserve หรือ book ทั้งสองคำหมายถึงสำรองหรือจอง และมักจะบอกว่า I have reserved a room หรือ I have booked a room อีกครั้งหนึ่งครับ I have reserved a room หรือ I have booked a room ความหมายก็คือผมสำรองห้องไว้แล้ว เพราะว่า room หมายถึงห้อง reserve กับ book เป็นกริยานะครับทั้งคู่ แต่ถ้าเป็นคำนามนะครับ เราจะใช้ reservation กับ booking reservation กับ booking เขาจึงอาจจะพูดว่า I have a reservation หรือ I have a booking I have a reservation หรือ I have a booking ผมทำการสำรองห้องไว้แล้ว นอกจากนี้แล้วก็ยังอาจจะพูดว่า I have made a reservation หรือ booking ครับ เพราะ to make a reservation หรือ booking หมายถึงทำการจองห้อง คงต้องจำว่า reserve กับ book คือจอง และ reservation กับ booking คือการจอง ไม่น่าจะมีปัญหา ผมแอนดรูว์ บิ๊กส์คุยกับฝรั่งอย่าเพิ่งวิ่งหนี เพราะภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวครับ สวัสดีครับ